พามาเบิ่งกระต่ายหน่อยจ้ะพี่น้อง กระต่ายน้อยเลี้ยงตั้งแต่โตท้อฝาหอยพี่น้องกินท้อฝาหอยคือเขาว่าล่ะ อันตอนนี้ใหญ่เป็นตาหักขนาดพี่น้องเอามาใส่ซุ้มง่วมไว้ให้มากินหญ้า ให้มาออกกำลังกายพี่น้อง ให้เขามาออกกำลังกายบ้าง กินหญ้าเงียบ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  อันนี้บ่ได้พี่น้องบ่เฝ้าบ่ได้หมา หมาหายอุ้ยกินหญ้าอย่างดีจ้ะ พาเขาออกมากินหญ้าพี่น้อง พามาชมน้องกระต่ายวันนี้ กระต่ายน้อยน่ารัก ต้องเบิ่งในกรงบ่เบิ่งในกรงบ่ได้พี่น้องเอ้ย ไอ้ย่านหมา ย่านหมาเขามากัด น้องกระต่ายน้อย มันกินหญ้าจ้ะ เงียบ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  เออกระต่ายน้อย คนมักเลี้ยงมันกะม่วนแล้วพี่น้องเลี้ยงกระต่ายเลี้ยงหมูเลี้ยงหมาเลี้ยงแมว เลี้ยงสุยาง ไปกินอาหารเม็ดปานนี้ก็เอาออกมายาง กินหญ้าจักหน่อยพี่น้องออกกำลังกาย เสียงกินดังกุบกับกุบกับ ขอบคุณทุกการรับชมนะคะพี่น้อง